สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ไอซ์การ์เด้น บรรยากาศก็จะเหมือนอยู่เกาหลีเลยนะคะ ไอซ์การ์เด้นอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทุกคนสามารถ search เข้ามาดูได้นะคะ ใครที่ต้องการมาท่องเที่ยวนะคะ นั่งชิลๆนะคะ จิบกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้ามาชมในพื้นที่ของไอซ์การ์เด้นกันนะคะ อืม ตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ อ่าฮะ นี่ได้เลย จุดถ่ายรูปนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ใครที่สนใจเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะคะ บรรยากาศคือดีมากเลยนะคะ กาแฟก็อร่อยนะคะ ก็เป็นอุโมงค์นะคะ มีพี่บัณฑิตมาถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของไอซ์การ์เด้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็แวะมาเที่ยวมานั่งเล่นถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ ที่ไอซ์การ์เด้นนะคะ อุบลราชธานีค่ะ มีควันออกมาด้วยแหละทุกคน อันนี้น่าจะเป็นใบเตยหอมนะ หอมดิ ไหนหอมดูก่อน อ้าวหอมดู มีควันค่ะ <laughs> บรรยากาศคือได้เลย โอเค เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ สำหรับคาเฟ่ไอซ์คาเฟ่นะคะ ไอซ์การ์เด้นนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ